สวัสดีชาวสี่ล้อซิ่งทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ CarX Street เหมือนเดิมนะ โอ้โห เบิ้ลเบิ้ลไปครับสามดอเทอร์โบของเรานะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราจะไปซื้อเจ้า Subaru นะครับ ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับผม เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าเนาะ อยู่ไหนนะคลาสสองนะครับ เป็นรถคลาสสอง เออ นี่นะครับ ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะจัดไปแต่งนะครับ นี่ แล้วก็ Civic เอฟ เค นะ เดี๋ยวผมว่าจะจัดนะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปแข่งคลาสไหนเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะเอา ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับ ไปแข่งคลาสห้านะครับผม ป่ะ เดิมๆโหรถน้ำหนัก พันหกร้อยยี่สิบ กิโลเลยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปลดน้ำหนักเอาเนาะ ไปซื้อไปก่อนนะครับสำหรับเจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับ เป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ All Wheel Drive นะครับ ที่เขาเอาไปแข่งแรลลี่กันนะ เป็นรถที่เอ่อห้าประตูนะครับ เป็นรถบ้านๆเนาะ ห้าประตูธรรมดานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแต่งนะครับ เอาแบบซิ่งๆเลยนะครับ <laughs> อาจจะเป็นพ่อบ้านนะครับ สายซิ่งเนาะวันนี้นะครับ อ่า โอเค สัมผัสแรกก็โอเคนะครับ แต่รถค่อนข้างหนักเรารู้สึกได้เลยนะครับ ถ้าแข่งคลาสสองนี่ ก็พอได้นะครับ แข่งคลาสสองหรือแต่งลดน้ำหนัก แล้วก็แต่งไปแข่งคลาสสี่นะครับ แต่วันนี้เราจะแต่งไปแข่งคลาสห้านะครับผม อุ้ย เหินตกลงไป โอเค ไป เดี๋ยวไปดูที่ร้านเลยดีกว่านะครับ เราก็มาถึงร้านแต่งแล้วนะ อันนี้ผมก็จะลดน้ำหนักก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนาะใส่อีลิทไปนะครับ เกือบหกหมื่นเนาะ โอเค ใส่ไปนะครับ แล้วก็ถังน้ำมัน เออ ไม่ต้องใส่เยอะดีกว่านะ มัน มันน้ำหนักมันเพิ่มเยอะนะครับ ถ้าเราใส่อันแพงเนาะ โอเค ใส่แค่เรซซิ่งก็พอนะครับ ยี่สิบเจ็ดกิโล โอเคไป ครับ ก็ นี่ก็มาจูนนะครับ หลังจากแต่งเราก็ต้องกดอัปเกรดด้วยนะครับ อย่าลืมนะ อันนี้ โอ้โห แต่งสุดเสียทองนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาแค่ แค่นี้ก่อนเนาะ สี่หมื่น กว่าๆนะครับ ไปติดตั้งไปนะ ก็ลดน้ำหนักไปอีกเนาะ ตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่ พันสี่ร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ดีกว่าเนาะ เจ้าซูบูรุนะครับ ได้เครื่อง เออเดี๋ยวนะ เครื่องติดรถมาเป็น สองจุดห้า ลิตรนะครับ บ็อกเซอร์นะ เทอร์โบ โอเค เดี๋ยว อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแต่งเนาะ แข่งคลาสห้านะครับ เราแต่งกล่อง racing นะครับ เทอร์โบ racing แล้วก็ cam racing นะครับ สามชิ้นเนาะ พอแต่งสามชิ้นนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดอัปเกรดนะครับ มันก็จะมีแถบให้ขึ้น เราก็ลากมาให้สุดนะ พอคลาสห้าต้องแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ายังไม่ถึงคลาสห้านะครับ แต่งสามอย่างนี้แล้วนะ กดอัปเกรดแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ถึงก็ลงมาแต่งข้างล่างเนาะ เป็นเสื้อสูบนะครับ พอกดแต่ง racing ปุ๊บ ก็กดอัปเกรดนะครับผม อ่า เผื่อมันมีอะไรขึ้น ถ้าไม่มีก็ยังไม่ต้องกดก็ไปอัพ header นะครับ ต่อ แล้วก็ ถ้ามีให้จูนเราก็จูนไปนะครับ ถ้าไม่มีเราก็กลับไปใส่ท่อนะครับ ครับเราก็ใส่ท่อนะ เป็น racing ไปนะครับ แล้วก็กดอัปเกรดนะ หลังแต่งแล้วนะครับ เผื่อมันมีอะไรให้อัพเนาะ โอเค ถ้ายังไม่ถึงคลาสห้าเสร็จก็มาไล่ตัวบนนะครับ เป็นท่อ ไอ ดี เนาะ แต่งเราก็อย่าลืมกดอัปเกรดนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ถ้ายังไม่ได้ก็มาใส่ฝาสูบ <laughs> แล้วก็มาใส่หัวฉีดนะครับ อันนี้ผมจะบอกการแต่งนะครับ ของเจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับ ไปแข่งคลาสห้าเนาะ ส่วนวันนี้ครับที่ผมจะแต่งจริงๆอ่ะ ผมจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ ไปเป็นเครื่องทองนะครับผม เมื่อกี้ผมจะบอกวิธีการแต่งเครื่องเดิมไว้นะครับ การจูนทั้งหมดเนาะ โอเค ก็แต่งเป็นเจ้ากล่องนะครับ Racing แล้วก็อย่าลืมอัปเกรดนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นการแต่งแบบคนที่อาจจะงบน้อยนิดนึงนะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้มีทองมากมายนะ ก็แต่งแบบเครื่องเดิมไปก่อน เดี๋ยววันนี้ที่ผมจะแต่งคือผมจะใส่เครื่องทองนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้จะโดนกี่ทองเนาะ ก็เดี๋ยวใส่เจ้า แอล เอส เอส หกจุดศูนย์ ลิตร วี แปด ไปเลยนะครับวันนี้ แรงม้าเพิ่มมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ น้ำหนัก โห เพิ่มมา เก้าสิบหก เลยนะ โอเคครับ สามร้อยหกสิบ ทอง เดี๋ยวเราจัดไปเลยนะ ไป เสียตังค์ให้เสียทองอีกแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวดูจะเสียเงินอีกเท่าไหร่นะครับ ไป เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับ วางเครื่อง วี แปด มาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปแต่งต่อนะครับ อีกนิดนึงเนาะ เอาแค่แข่งคันห้านะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ทอง แรงม้าเพิ่มขึ้นมา หกสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็เทอร์โบ สองร้อยยี่สิบ โอ้โห แรงม้าเพิ่มมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยนะ โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่มันเกินคลาสห้าไหมเกินนะครับผม สำหรับเจ้าเทอร์โบนะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจูนกล่องไปนะ หนึ่งร้อยแปดสิบหกทองนะครับ เอากล่องก่อนนะ อันนี้อยู่คลาสห้านะครับ เดี๋ยวเราต้องแต่งเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ อันนี้จูนนะครับผม โอเค ถ้าใส่เทอร์โบ โอ้โห เกินไปเยอะเลยนะครับ เกินเยอะเกินเลยเนาะ เอ้ย แต่มี มีเทอร์โบให้เราใส่ด้วยนะ เพราะว่าเครื่อง วี แปด มันเป็นเครื่องที่ไม่มีเทอร์โบมานะ โอเค เกินหมดนะครับ เดี๋ยวเราใส่เทอร์โบตัวนี้ไปแล้วกันนะ เอาแค่ให้มีนะครับ สองพัน เนาะ แต่ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะครับ แค่ใส่เฉยๆนะ <laughs> มีงี้ด้วยนะ ใส่แล้วไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวไปดูแคมต่อนะครับ แคม ตอนนี้เราขาดอีก โอ้โห สามสิบสี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทอง โอเค ใส่ไปนะครับ ก็ยังไม่เกินคันห้าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาจูนนะครับ แต่งแล้วก็จูนนะ อัปเกรดนะครับ โดนไปอีก โอ้โห เจ็ดหมื่นแปด แค่จูนแค่นี้เจ็ดหมื่นป๋าตีโท <laughs> เทอร์โบ โอ้โห เกิน ฝาสูบก็เกินนะครับ คือแต่งทองอะไรไม่น่าจะได้แล้วนะ น่าจะได้แค่นี้นะครับผม อืม อ่า นี่ได้อยู่ครับ เรซิ่งตัวนี้เนาะ ท่อนะครับ พอดีเลยนะครับ กับคาร์ห้าเนาะ อันที่เหลือเกินหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ตัวนี้เพิ่มไปหน่อยนึงนะ มันจะได้พอดีนะครับ ใส่เรซิ่งไปแล้วกันเนาะ ไม่ต้องใส่ทองแล้วนะครับ <laughs> โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกียร์ต่อดีกว่านะครับ ชุดเกียร์เนาะ อันนี้เครื่องก็แต่งประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส คันห้าของเราเนาะ เดี๋ยวถ้าจะไป วิ่งทางด่วนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแต่งเพิ่มเอานะครับผม ป่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นชุดเกียร์ ชุดคลัตช์นะครับ ก็ใส่คลัตช์ชุดเต็มไปเลยนะ แล้วก็ชุดเฟืองท้ายนะครับ จริงๆใส่อีลิทก็ได้เนาะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ไม่เป็นไร นี่ใส่เต็มไปเลยนะครับ จะได้รู้ว่าโดนกี่บาทเนาะ อันนี้อีกหกหมื่นนะครับ ชุดเกียร์เนาะ มีห้าเกียร์เองนะครับ เกียร์เดิมนะของเจ้าซูบารุ อันนี้เราก็จูนเต็มไปเลยนะครับ ลูดไปให้สุดเลยนะครับผม เราจะมาจูนเฟืองเกียร์ต่อนะครับ ว่าไหนดีที่สุดเนาะ เดี๋ยวค่อยๆหานะครับ แต่ว่าเราต้องซื้อก่อนนะ สองหมื่นเก้า เมื่อกี้นะครับ แล้วเดี๋ยวลูดไปทางขวาอีกเนาะ อีก พันเจ็ด พันหกห้าสิบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้บวกหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ความเร็วเนาะ เดี๋ยวลองใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวไล่นะครับ ดูซิว่ามีอันไหนที่ดีกว่านี้เนาะ เออ ก็ดูแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับ อันที่เราใส่เมื่อกี้คือดีที่สุดแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวมาจูนข้างล่างต่อนะครับ โดนไปอีกหมื่นหนึ่งเนาะ วันนี้เราอาจจะแต่งรถนานนิดนึงนะครับผม เพราะว่าการแข่งขันห้านะครับ ถ้าเกิดว่าแต่งเลสซิ่งทุกชิ้นนะครับ ก็โดนหลายบาทอยู่นะ น่าจะโดนเป็นล้านนะครับ แล้วก็โดนช่วงล่างอีกเป็นล้านนะครับผม หลังจากจูนเกียร์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปช่วงล่างกันต่อนะ โอเค อันนี้ตัวลดน้ำหนักรถกับถังน้ำมันนะครับ เราก็ จูนไปแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดู ตัวนี้เป็นตัวอากาศ ไหลผ่านรถนะ เขาเรียกอะไรนะ downforce นี่ เสร็จแล้วแต่งแล้วก็อย่าลืมอัปเกรดนะครับ จูนไว้ให้หมดเลยเนาะ ใส่เต็ม อุ้ย โดยอีกสิบทองกับแปดหมื่น โอ เค ใส่ไปนะครับ โดนไปหลายร้อยทองแล้วนะวันนี้ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าๆเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูช่วงล่างนะครับ ตัวบังคับเลี้ยวนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ Elite สปริงนะครับ ใส่ Elite ไปเลยเนาะ หน้าหลังไปเลยนะครับ แล้วก็ไปใส่โช้คต่อนะครับ อันนี้ใส่เต็มไปเลยนะครับ โอเค ใส่เต็ม หน้าหลังเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูเบรก เบรกนะครับ ใส่เต็มไปเลยนะ เกือบหกหมื่นนะครับ แล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงหน้าหลังเนาะ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่เต็มนะ ตรงนี้แค่หมื่นกว่าๆนะครับ โอเค ใส่เต็มไปเลยนะ ทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราต้องไปอัปเกรดเหมือนเดิมนะครับ แต่งเสร็จแล้วเราต้องอัปเกรดทุกอย่างเลยนะ อันนี้เป็น ปรับโหลดเตี้ยเนาะ เออ ผมว่าเตี้ยไปนะเมื่อกี้ เอาขึ้นมาหน่อย แล้วก็ปรับความแข็งสปริงนะครับ แล้วก็มาดู การเอียงของล้อสักหน่อยนะ ให้มันเอียงเยอะๆสักหน่อยนะ ข้างหลังนี่เอียงเยอะแล้วนะครับ ผมว่าโอเคละ ไม่ต้องจูนอะไรเนาะ เมื่อกี้จูนข้างหน้าไปนิดนึงนะครับ ให้มันเอียงเพิ่มนะ โอเค แล้วก็ตัวบังคับเลี้ยวนี้จูนเต็มนะครับ สองหมื่นกว่าเนาะ แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นโช้คนะครับ เราก็ใส่เต็มหน้าหลังเลยนะ แล้วก็เป็นตัวเบรกนะครับ ตัว balance เบรกก็ใส่ไปเต็มเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ง หรือจูนช่วงล่างนะ ก็เอาไปใช้กันได้นะครับผม อันนี้ก็ปรับ เมื่อกี้ผม อ๋อมา โอเค ปรับไปเท่าเดิมนะครับ ผมนำไปปรับขึ้นมานะเมื่อกี้ โอเคครับ ให้มันเอียงนิดนึงเนาะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับช่วงล่างเนาะถ้าเกิดใครดูไม่ทันไงก็ ก็ย้อนดูในคลิปได้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะดู ล้อกันบ้างนะครับผมอันนี้ก็ใส่เต็มเลยนะ ผมขอเวลาเลือกล้อสักแป๊บนะครับผม โอเคใส่อันใหญ่สุดไม่ค่อยดีนะ เออเดี๋ยว ผมมันจะเลือกล้อนานนิดนึงนะครับ ใส่เจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับผม เออ ล้อใหญ่สุดไม่ดีนะใส่ใหญ่สุดไม่น่าจะดีนะ อืมโอเคมี มีอันเมื่อกี้นะครับ สองหกห้านี่เนาะ อืมยังไงดีครับ ข้างหลังใส่สองหกห้าไปเนาะ น่าจะดีที่สุดนะครับ โอเคข้างหน้าใส่เบอร์เดียวกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอลอง เลือก อันใหญ่สุดก็ มันใหญ่มันใหญ่กว่าหลังไปเยอะเนาะ เนี่ยครับดูดิมันใหญ่มันใหญ่เยอะมากโอเค สองแปดห้าเหรอ สองแปดห้า สองแปดห้าก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรลดด้วยนะทั้งความเร็วทั้ง โอเคเดี๋ยวโอเคผมใส่ไปนะสองแปดห้านะครับ โอเคครับก็แต่งนานแล้วนะสำหรับคลิปเจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับเดี๋ยวไปลอง test กันดีกว่านะป่ะ สำหรับรถพ่อบ้านสายซิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป เอ่อบอสคลาสห้านะครับเราแต่งมาแข่งคลาสห้าเนาะก็เดี๋ยวเสียเงินเข้าร่วมแข่งเนาะ หมื่นสองพัน นะครับกดไปเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด่านแรกเลยนะครับด่านแรกอยู่ไหนเอาอยู่นี่นะครับ ก็โอ้โหอ้อมเมืองเหมือนเดิมนะครับ อ้อมไกลไกลนะครับผม <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยว test สนามแรกกันเลยนะครับ warp ไปสนามแรกเลยแล้วกันนะครับผมเนาะเพราะเราใช้เวลาแต่งนานไปหน่อยนะครับป่ะ ลุยเลยนะครับสนามแรกเนาะ สำหรับเจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส Class ห้านะครับแต่งเครื่องทองมานะครับผม ป่ะ โอเครถครอบครัวนะครับเอามาแข่งนะครับวันนี้ จะเป็นไงครับสนามแรก โอเคไปโอ้โหพุ่งโอ้ชนชน <laughs> โอ้โหโอ้โหถึงกับออกตัวนี้พุ่งไปชนคันหน้าเลยนะครับไป ไป เมื่อกี้เราลืมปิด traction นะปิดหรือเปิดก็ไม่รู้นะครับไอ้ ปุ่มส้มๆขาวๆนะครับใต้ไมค์เนาะ ผมก็ไม่รู้ปิดหรือเปิดนะครับตัวไหนเรียกยังไงกันแน่นะครับ <laughs> ป่ะอันนี้เราลุยเลยนะอยู่ที่สองนะครับ รู้สึกบอร์ดสองท่านหลังเขาจะชนขอบด่านไปเนาะ โอเคไม่เป็นไรเราก็ตามคันนี้ไปนะครับ โอ้โหชน มัวแต่มองบอทนะเมื่อกี้นะครับ <laughs> ไป โดนบอทนำอยู่นะ ข้างหลังไม่มีใครตามมาเลยนะครับ มีแค่เรากับบอทเนาะ เบรก เดี๋ยวเดี๋ยวเบรก โอเค ไป ไป ตรงนี้เดี๋ยวชนอีก โอ้โห ผมก็ไม่รู้เป็นอะไร ผมชอบขับไปชิดๆนะครับ <laughs> หรือรถมันไม่ค่อยเลี้ยว ผมก็ไม่รู้นะ เจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับผม ไป ตรงนี้มีเนินลงนิดนึงนะ เหินเบาๆ ต้องเบรก ยกคันเร่งไป ไม่งั้นเดี๋ยวหลุดลอยไปนู่นนะครับ ไป ไป โอเค โค้งตรงนี้เบรกนะครับ โอ้โห มีรถขวางชนไปเลยครับ ไป ไป โอ้โห เดี๋ยว คันหน้าไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห คันห้านะครับ เป็น คลาสรถนะครับ ที่ถ้าโดนนำ ห่างๆมากๆ คือตามไม่ทันจริงๆนะครับ โค้งตรงนี้เบานะ โอเค ข้ามสะพานไป โอ้ เกินเกิน โอเคไป นี่มัน มัน ผมพยายามหักหลบนะครับ แต่มันไม่ยอมเลี้ยวเนาะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ บอดสองคันหลังตามเรามาแล้วนะ เบรกตรงนี้ โอ้ เกินเกินเกินไป โอเค ไป ต้องเบรกแรงมากนะครับ ไม่งั้นรถมันไม่ยอมเลี้ยวเนาะ โอเค ไป ตรงนี้เราโดนข้างหลังจี้นะครับ ข้างหน้าทิ้งห่างเลยเนาะ โอกาสตามคันหน้าทันนี่ โอ้โห แบบ มันไม่ง่ายเลยนะครับ สำหรับคันห้าเนาะ ไป ไป เบรกนิดนึง โอ้ เกินเกินเกิน ไป โค้งตรงนี้ต้องระวังนะครับ โอ้ย ต้องเบรก เบรก โอ้โห เบรก เบรกหนักมากนะผมอะ กลัวเหินไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพลาดนะ ไปยิงเขาตามไป โอเค บอกเขาอยู่ข้างหน้าแล้วนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า คันนี้ทำไม โอ้โห มีการออกมาขวางทางเราด้วยนะ ไปตรงนี้เหิน เหินนิดนึง โอเคไป เอ้า คันหน้าเขาชนอะไรครับนะ โอ้โห ขอบทางมันค่อนข้างคมนะ ต้องระวังนะครับ บอดยังลอยนะครับผม ไป ตอนนี้เรานำแล้วนะครับ ไปชนอีกแล้ว อื้อหือ ไป ไปนะครับ เบรก เบา ตรงนี้ต้องเบานะครับ ถนนมันเหลือเลนนั่นนะ ชนแหก ไป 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 ไปครับ ไป เดี๋ยวชนนะ โอเค ไป เบรก เบรก โอเค ไป โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ ไป ไป นี่มันกดเลี้ยวมันไม่ค่อยเลี้ยวนะครับ เบรก โอ้ เดี๋ยว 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 ไป ไป นิดนึง ไป โอเค อย่าให้ตกถนน ไป ไป ยก เบรก โอ้ เกิน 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 โอ้ เกิน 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 เดี๋ยว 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 โอเค ไปเบรกนะครับ ตรงนี้ ไม่เบรกเกินนะครับ โค้ง โค้ง โอ้ ไป ไป โอเค ไป ชน โอ้โห แต่ไม่เป็นไร ยังเส้นชัยอยู่ตรงนี้นะครับ ไป ยังได้อยู่นะครับ โอ้โห โอเค โอ้โห สนามแรกนะครับ ก็เจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส มันไม่ค่อยเลี้ยวนะครับ แปลกเหมือนกันเนาะ เบรกแรงแล้วก็ไม่ค่อยนั่นนะครับ เดี๋ยวมาดูสนามต่อไปดีกว่านะครับ อันนี้โค้งอ้อมไปนู่นเลยนะ ไปจบบนทางด่วนนู่นนะครับ เราต้องผ่านภูเขาลูกนี้เนาะ มาเดี๋ยวจัดเลยนะครับ คลิปที่แล้วที่เราทำเจ้า ดี ซี ไฟว์ นะครับ รู้สึกว่าเจ้า ดี ซี ไฟว์ อาจจะแรงม้าน้อย แต่ว่ารู้สึกขับดีนะครับ คุมง่ายเนาะ เดี๋ยวลองดูเจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส อีกทีนะ ตรงนี้เราออกตัวแล้วไปเลยนะครับ เจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม ก็เลยออกตัวไวเนาะ โอเคไป เดี๋ยวลุยเลยนะครับ โอเค ทางตรงตรงนี้ยาวหน่อยนะ แต่ว่ามันก็ยังมีแค่สองเลนนะครับ ต้องระวังนะ ไป ตรงนี้ทางตรงนิดนึงนะครับ ต้องระวังนะ โอ้โห มัวแต่มอง minimap นะครับเมื่อกี้ โอ้โห คันหลังชน โอ้โห ทำไมเขาชนเรากระเด็นออกข้างทาง โอ้ เดี๋ยวชนอีก ชนอีกที เอาไปไป โอ้ คันหน้าเขาแซงแบบนิ่มๆเลยนะครับ ไป โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเกิน เกิน เกินชน อืม โอ้โห เบรกไม่อยู่ก็เอาคันหน้าเบรกนะครับ <laughs> ไป <laughs> ไป เดี๋ยวชนอีก อืม ไป เดี๋ยวคันไหนขวางก็จะเอาคันนั้นเบรกเองนะครับ <laughs> ไป โอเค โค้งตรงนี้ลอย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้โห หลุดถนนนี่รถถลายนะครับ ต้องระวังนะครับผม โอเค ข้ามสะพานตรงนี้มายิงน็อตไปนะครับ นิดนึง โอเค เดี๋ยวจะหลุดโค้งนะ ถ้ายิงเยอะนะครับ ไป อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้โห เบรก เบรก โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ขนาดไม่ได้ยิงน็อตมานะครับ ยัง ยังเกินนะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เบรก โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เซ ไป ไป โอ้ โอ้ นี่ยังดีนะครับที่ขึ้นมากระโดดเกาะอยู่บนถนนได้นะ เบรก ไป ไป โอเค ยิงแล้วตาม คันหน้าเขาอยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับ ไป ไป ทางตรงตรงนี้ยังไง ยิงน็อตหมดไปแล้วนะครับ ไป คันหน้าอยู่นี่นะ โอ้โห เราไม่ได้รู้สึกว่าแซงเขาขึ้นเลยนะครับ ไม่ได้ใกล้ระยะยังเท่าเดิมอยู่เลยนะครับ โอ้โห ดูคันหน้า ไป เบรกนะครับ ตรงนี้ โอ้ย เดี๋ยวเฮิน เดี๋ยวเฮิน เบรก โอ้โอ้ โอ้ เขาชนนะ อุ้ย เอาชนอีกทีไป เดี๋ยวเอาคันหน้าเบรกนะครับ <laughs> เบรกไม่อยู่ ไป โอ้โห คันหน้าดูดูดู บอด แล้วเขาเบรก เอาชน เอา เอาชนกันมั่วแล้ว เอาตรงนี้ไป โอ้ โอ <laughs> เคไป บอดเขาชนแต่เขาไม่ได้เสียหลักเยอะนะ เขาตามเรามานะครับ ตรงนี้อย่าเกินนะ โอ้ย เบา มันเบรกไม่อยู่ ไป ยิงน็อตแล้วครับ ไป โค้งตรงนี้น่าจะสุดท้ายแล้วเนาะ โอเค โอ้ ไปไกลอยู่ครับเส้นชัย ไป คันหลังเขาโอ้ชน อือหือ ไป ยังไง ไปเลนไหนครับ <laughs> หมดแต่ยึกยักเดี๋ยวชนนะ ไป โอ้โห บอดจี้ตูดมาแล้วครับ เห็นสัญลักษณ์ฟ้าๆใช่ไหมที่ตูดรถเนี่ยครับ โอ้โห ไป โอ้โห คือเขาตามมาชิดมากนะบอดนะ ค่อนข้างแรงเลยนะครับผม โอ้โห แต่เจ้า ดับเบิลยู อาร์ เอส นะครับ ก็เอามาเทสเนาะ ครับ วันนี้นะครับ แต่งแข่งคลาสห้าเนาะ หมดเงินไปเยอะ หมดทองไปหลายร้อยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับ รถครอบครัวเอามาซิ่งนะครับ ก็จัดกันได้นะครับผม วันนี้จูนละเอียดมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับ